สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับทีมงานเสี่ยแม็กครับ มาชมบ่อใหม่ของทีมงานหน่อย บ่อนี้เพิ่งเปิดได้ อาทิตย์กว่าๆครับ เปิดใหม่เลย คันนี้ขายครับคันนี้ใครสนใจ สอบถามได้ครับ58ต่อรอง อู่ปัญญาครับ JO 8E สภาพหล่อๆเลย58ต่อรอง มาดูรถได้ครับเมืองสุรินทร์ครับ อู้ดินเหนียวล้วนๆเลย หน้าดินไม่ค่อยมีครับ ดินทรายไม่ค่อยมีเลย ดินเหนียวทั้งนั้นเลยครับ เอาเริ่มงานแต่เช้าเลยแดดยังไม่ออกเลยครับ SK 140 Super XM ครับ เท่าแก่ขับเองเลย หาคนขับยากมากครับแมคโคร งานเที่ยวหรือเปล่าเนี่ยน่าจะงานเที่ยวหรือเปล่า อ่ะทีมงานก็ทยอยลงมาครับ ลงชั้น2เลยแต่แมคโครยืนหลังเสือครับ ยืนด้านบนครับ ยืนหลังเต่า <laughs> แบบนี้ตักง่ายครับใส่ง่าย เอาไป อโยยอโยย โอ้ แรงอยู่นะเนี่ย58ต่อรองครับ สวยๆเลย สภาพนี้เลยครับ ดูครับดูขึ้นบ่อกันหน่อย8น็อต8น็อต ในสุรินทร์นี่หาชมยากนะ8น็อตนี่ น้อยมากครับที่จะใส่กันอ่ะ8น็อตเลย โอ้กระทะยังสวยครับนี่ อู่สงวนศักดิ์ โอ้วันนี้อากาศดีครับไม่ร้อน ใกล้เต็มแล้วครับ โอ้งานเที่ยวนี้ก็ใส่เยอะมากครับ ดูครับ อู้อย่างเยอะ ไป โอ้เฟืองช้าเฟืองช้า บ่อไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับ กำลังพอดีเลย ไฮเทคไฮเทค อันนี้คือรถบริษัทครับคันนี้ครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อที่2ของฤดูกาลนะ ดินเหนียวล้วนๆครับ แต่ก็ อันนี้ลงไปแค่2 เมตรนะ น้ำออกแล้ว น่าจะวิ่งยากเลยเนี่ย น้ำออก ลื่นแน่นอนครับ โซนนี้ก็ น่าจะเที่ยวละ400ได้นะ ราคาดีมากครับ ไป อโย ดับเลย สกิดท้าย โอ้งานเที่ยวเขาไม่เบานะหนักนะเนี่ย ดินเหนียวด้วยครับ น้ำหนักจะหนักกว่าดินทราย นิ่มๆนิ่มๆ โอ้พี่ร็อกพี่ร็อก175ครับ โอ้ย175หรือ195นี่ ยาวปะ เดิมๆเลย อ๋อ ร็อกในตำนานครับ โอ้ดินเหนียวจัด ดูครับ น้ำออกแล้ว ไป ไหวเปล่า โอ้โหไม่ไหวครับ ยังไงครับ ยังไงครับ สกิดท้ายจะขึ้นหรือเปล่า เอา ชมต่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ